สวัสดีครับจากร้าน Santa Stage นะครับวันนี้เราอยู่ในรถ Honda นะครับเป็น Honda Mobilio นะครับตัวนี้ ตัวกระจังข้างหน้าเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะยาวนะครับมาถึงนี่เลยนะครับเวลาแกะออกมาเนี่ยนะครับมันจะมีความยาวถึงตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้เขาก็เลยออกแบบหน้ากากของจอมานะครับให้มาเป็น cover ด้านหน้าเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นไซส์ 9 นิ้วนะครับผมว่าตัวนี้กำลังดีนะครับจะไม่บังช่องแอร์นะครับสวิตช์ไฟฉุกเฉินต่างๆใช้งานได้นะครับ control พวงมาลัยนะครับแล้วก็กล้องหลังเดิมนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ลูกค้าได้มาเปลี่ยนตัวเป็น Alpha Coustic Gold Series นะครับเป็นแรม 3 นะครับ จริงๆ Alpha Coustic Gold Series จะมีตั้งแต่แรม 2 แรม 3 นะครับแรม 4 แล้วก็ไปแรม 6 เลยนะครับ ครับแล้วก็มีให้เลือกถึง 2 ขนาดนะครับลูกค้าที่ต้องการความพอดีก็จะเป็น 9 นิ้วนะครับ แต่ถ้าต้องการแบบใหญ่เต็มตาเลยนะครับมันจะมีกรอบที่เป็น 10 นิ้วด้วยนะครับก็ลองมาดูที่ร้านแล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะมีให้เลือกอยู่ 2 รุ่นนะครับเป็น 10 นิ้วก็ได้นะครับ9 นิ้วก็ได้ก็แล้วแต่ชอบนะครับตัวนี้จะเป็น 9 นิ้วนะครับ เนี่ยครับผมจะให้ดูหน้าหลักๆของตัวนี้นะครับ หน้า UI หน้าแรกจะเป็นหน้านี้นะครับ เนี่ยครับ Alpha Coustic Gold Series นะครับ มีให้เลือกหลายสเปคนะครับแต่ว่าหน้าตาเนี้ก็จะเป็นหน้าเดียวกันทั้งหมดนะครับแอปพลิเคชันข้างในก็เข้าไปแบบนี้นะครับ Alpha Coustic Gold Series ส่วนใหญ่นะครับตั้งแต่แรม 3 ขึ้นไปเนี่ยนะครับแรม 2 เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะใส่ซิมการ์ดได้นะครับ ใส่ซิมการ์ดเราก็จะมาไว้ให้ตรงนี้นะครับเนี่ยครับใส่ซิมการ์ดได้แล้วก็มี USB ถึง 2 ช่องนะครับสำหรับรถ Honda Mobilio นะครับจะมีช่อง USB เดิมของรถ มาโผล่ตรงด้านล่าง 2 จุดใช้ได้เหมือนเดิมทั้งคู่นะครับ ปกติจะมี HDMI ด้วยแต่ว่า HDMI ตัดออกนะครับ USB 1 USB 2 ข้างล่างใช้ได้ทั้งคู่ลูกค้ามาใช้กับกล้องบันทึกหน้า 1 ช่องนะครับอีกช่องหนึ่งเราก็เล่นไฟล์หนังไฟล์เพลงนะครับตัวนี้ลงแอปเพิ่มเติมได้เหมือนเดิมครับเข้าไปที่ Play Store นะครับลงบัญชีอีเมลต่างๆก็ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่นชอบได้นะครับ ทางร้านจะลงให้ก็จะเป็น YouTube แบบไม่มีโฆษณานะครับ UPlayer สำหรับเล่นฮาร์ดดิสก์นะครับเล่นไฟล์หนังไฟล์เพลงนะครับแล้วก็ Netflix นะครับที่ชื่นชอบนะครับ ส่วนการตั้งค่าต่างๆทางร้านก็ตั้งค่าโลโก้รุ่นรถอะไรต่างๆ control พวงมาลัยอันนี้เราเซตค่าให้ทั้งหมดนะครับ dimmer ไฟหรี่ตรงนี้ใช้งานได้ครับเวลาเปิดไฟกลางคืนก็สามารถที่จะ soft ลงไป ต้องการ soft แค่ไหนเราก็มาเลือก dimmer เอานะครับสมมุติว่ากลางคืนขนาดนี้พอดีก็ประมาณนี้นะครับกลางวันเราไม่ได้ใช้ก็แสงก็สว่างเพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์เลยครับเพราะว่ามันมีให้เลือกหลายสเปคนะครับแล้วแต่งบประมาณแล้วก็แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับว่าเรามีงบเท่านี้มีความพึงพอใจในรุ่นนี้อย่างนี้ก็เลือกได้นะครับ มันมีตั้งแต่แรม 2 3 4 แล้วก็ไป 6 นะครับ สนใจงานติดตั้ง Alpha Coustic Gold Series นะครับ ก็เชิญได้ที่ร้าน Santa Stage นะครับ 0863456195 ครับ หรือว่าเข้าไปดูที่เพจของร้าน Santa Stage Facebook ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ